ให้น้องเนกฤษฎากุลขัวพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปสำรวจชุมชนค่ะ
ขอบคุณครับพี่ฟักแฟงครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณร่องห้วยเหล็กนะครับเป็นอีกบริเวณที่พบสารปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานนะครับก็จะเห็นป้ายนะครับ ติดเตือนไว้นะครับว่าห้ามจับสัตว์น้ำแล้วก็ห้ามเก็บพืชผักทุกชนิดบริเวณนี้รับประทานครับ แม่หน้าแม่อยู่ตรงไหนครับแม่
อยู่ตรงใต้นี่แหละจ้ะแต่บ่ไกล ประมาณ500 เมตร
500 เมตรจากนี่ครับ
ค่ะ
แม่บอกให้ฟังนะครับบริเวณตรงนี้มันได้รับผลกระทบอย่างไรแน่ครับผม
บริเวณตรงนี้นะอัน เวลาปลูกข้าวนี่ก็อันมัน บ่ขึ้นค่ะมันบ่งามแต่ก่อนที่เพิ่นทำเมืองอยู่นะ
อืม ครับ
มันบ่งามเลยนี่ อันมันเป็นสารพิษเนาะเพิ่นอันทางอันราชการเพิ่นมาตรวจแล้วว่าเป็นสารพิษแล้ว
ครับ
แม่ทำแม่ก็บ่กินแม่ก็ขาย
ครับ คือไทบ้านบ่กล้ากินข้าวที่เจ้าของปลูก
ไทบ้านบ่กล้ากินข้าวที่เจ้าของปลูก
ครับ
อันไทบ้านกลัวสารพิษย่านมันเป็นอันตรายนะ
ครับ
เพราะว่าแถวนี้มันอยู่ใต้บ่อเก็บกากที่มันมีน้ำพุดลงมาจากบ่อเก็บกาก
ครับ
ชาวบ้านแล้วก็เลยย้าน ถ้าบ่ทำนี่ก็พวก ชาวบ้านนี่ก็มัน บ่ได้กินได้ยั่งเนาะมันก็ต้องใช้ชีวิต อัน ซื้อกินทำมาหากินนะ
ครับคือผลผลิตที่เกิดจากบริเวณนี้ก็คือไทบ้านบ่กล้ากินเลย
ไทบ้านบ่กล้ากิน
ต้องซื้อ
ต้องซื้อ
แสดงว่าต้องมีรายจ่ายเพิ่มแม่นบ่แม่
ต้องมีรายจ่ายเพิ่มน้ำก็ซื้อผักก็ซื้อข้าวก็ซื้อ
โอ้ซื้อซุอย่าง
มัน ซื้อทุกอย่าง มันก็เลยว่าอันยากแต่ตั้งแต่ที่มีเมืองมานี่นะ
ครับจักปีแล้วแม่ที่ไทบ้านต้อง เจอสิ่งเหล่านี้ครับ
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
จ้าตั้งแต่เมืองทำมา